สวัสดีค่ะเด็กๆ เดี๋ยวครูจิ๊บนะคะจะมาสอนการเข้าใช้โปรแกรม Zoom นะคะ ด้วยระบบ iOS กันนะคะ ตอนนี้ครูจิ๊บได้ลิงก์การเชิญเข้าระบบ Zoom มาแล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองเข้านะคะ เมื่อเราได้รับการเชิญจากโปรแกรม Zoom นะคะ แบบนี้ถ้าเราเป็นระบบ iOS เราจะทำยังไงนะคะ กดเข้าไปก่อนเลยนะคะ จากลิงก์ที่ได้รับเชิญ เสร็จแล้วจะเข้าหน้าตาแบบนี้นะคะ ให้เด็กๆกด Copy Link ตรงนี้ค่ะ อ่ะ กดไปหนึ่งทีนะคะ กดไปหนึ่งทีนะคะ จนขึ้นสัญลักษณ์ว่า ลิงก์ Copy เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมคะ ลิงก์ Copy อ่ะ แสดงว่ามีการ Copy เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สไลด์ปิดไปนะคะ ให้เด็กๆไปเข้าด้วยโปรแกรม Safari หรือว่า Google ก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวจิ๊บลองด้วย Google นะคะ ให้เด็กๆนำลิงก์ที่คัดลอกไว้เมื่อกี้นะคะ ไปใส่ใน Google เลย อ่ะ กดวาง อ่ะ ลิงก์จะถูกวางเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้ว go ต่อไปค่ะ อ่ะ พอเข้าหน้านี้ต่อไม่ต้องตกใจนะคะ ให้เราไปที่ Route Meeting ค่ะ กดเข้าไปนะคะ เข้าด้วยชื่อสโรชาชัยแจ้ง อ่ะ ทีนี้ก็จะขึ้นภาพพักหน้าจอของครูจิ๊บค่ะ ให้เด็กๆเลือก Join with Video นะคะ ตัวนี้สีเขียวนะคะ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ เป็น เป็นภาพ background ของครูจิ๊บเอง อ่า เสร็จแล้วนะคะ พอเราเข้าได้แล้วเราก็กดที่ Cellular Data นะคะ กดตัวบนนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะเจอกับครูอาม กับครูเจี๊ยบรอเราอยู่ตรงนี้นะคะ
ปัดเลยค่ะ ปัดขวานะคะ ก็จะเจอหน้าหลายคนนะคะ
อ่ะ
เอาพี่เชื่อ
อยู่นี่ค่ะ
นี่ไงคะ
เพื่อนๆก็จะมารอเราแล้วนะคะ อ่ะ ใครที่ถามว่า
คิดถึงฟุกอะเช็ค
background อ่ะเล่นยังไงอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวครูจิ๊บจะสอนเปลี่ยนนะคะ ตรงนี้นะคะ เห็นไหม background ครูจิ๊บเป็นรูปภาพน้องริรินนะคะ เปลี่ยนเป็น เลือกตัวนี้นะคะ background and filter เปลี่ยนเลยค่ะ เปลี่ยนเป็นสะพานซานฟานก็ได้นะคะ หรือจะเปลี่ยนเป็น
กดตรงไหนคะ
ครูอ้ำต้องลองชมคลิปพร้อมเด็กๆค่ะ ไม่บอกนี่
โอเค ได้ได้ค่ะ
หรือว่ามันรกจางลายตา เปลี่ยนเป็นนอนไม่มีเลย ก็จะเป็น background ปกติ โอเค อ่ะ เมื่อได้ background แล้วก็ไปคุยกับเพื่อน
เออ ขออนุญาตเอา background โควิด เหมือนไส้อะ
<laughs>
เหมือนไส้โควิด
โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ เราก็จะเจอหน้ากันในโปรแกรม Zoom นะคะ แอปพลิเคชัน Zoom <laughs>
แล้วถ้าอยากจะออกทำยังไงคะ ไม่ยากนะคะ เด็กๆเห็นมุมสีแดงข้างบนไหมคะ เห็นไหมคะ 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 ถ้าเราจะออกจากโปรแกรม Zoom นะคะ กดตรงนี้ค่ะ left ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวจะลองกดออกให้ดูนะคะ
แล้วเราก็จะออกนะคะ
อ่ะ คุณจะลองกดออกให้ดูนะ
บ๊ายบายค่ะ คุณลูกเจี๊ยบ
บายบายค่ะขอบคุณคุณลูกเจี๊ยบค่ะ
สวัสดีค่ะ
จริง อ่ะ ออกไหมคะ ออกจ้า กดสีแดงนะคะ ในการออก เรียบร้อยค่ะ อ่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ